เอาเอาอีกแล้ว <laughs> เอาอีกแล้ว <laughs> โอ้ สวัสดีครับพี่น้องครับ คนเลาะหิม Channel ครับ พบกันตอนบ่ายๆมื้อนี้ครับพี่น้องมาทุ่มมอง เมื่อกี่แรงคือเก่าแล้วครับ วังหนองอ้อครับน้ำสงคราม ป่า ยกขึ้นมาก็เมียนป่าเลย ป่ามองสามเส้นครึ่งครับทุ่มมองสามเส้นครึ่งพี่น้อง ป่า นี่ก็ปลาขี้ลาม ส่วนมากจะเป็นปลาขี้ลามครับ ช่วงนี้เนาะเขาเขาทุ่มปลาไผ่เนาะ เห็นไผ่มันจัง ตก ตกอ้อมเอา ได้มุดพร้อมได้ได้มุดลงไหลพร้อมได้พี่น้องเลย ถ้ามันบ่ถือ ปลาถึงมองต้วน สามเส้นครึ่ง มองสองหน้าแต่ว่า มันจะ ขาดไม่ได้แหละมองกันแต่ก็ยังพอได้ทุ่มอยู่เนาะ มองสองหน้า ปลาขี้ลามเนาะปิ้งโอ้ปิ้งก็แซ่บเอ็ดส้ม โอ้สงสัยจะได้ลงหมุดเนาะ มองคล่อง แม่นอีหลี อืม บกขึ้นเลย ขาด มุดก่อน โอ้ตัวให้ โดดน้ำซื่อตัวนี้ มุดก่อน มันติด ติดบ่แน่นเท่าไหร่เนาะ แต่ดึงอยู่เหือบคือบ่ บ่ขึ้นซะ โอ้ต้องโล ป่ายังรอดไป ห้อยปลารอด อยู่เฮือน มันฮ้อนครับพี่น้องลงน้ำใครเนี่ยลงน้ำสงครามเนาะ โอ้มองอย่างน้อยๆก็ ประหยัดไฟ ได้หลายตืบอยู่ แต่อยู่บ้านก็เปิดแต่พัดลมเนาะ โอ้แต่ฮอดปลาดุกบาดโอ้ยอาเถอะ ปลาดุกอยู่กลางน้ำสงคราม ถึงปลาดุกอันนี้ปักแล้วก็เมื่อโลเล่น ปลาดุกยังจังมาอยู่กลางสงคราม เนาะ เอาคือเก่า ยาม อืมข้างนอกมันบ่มีปลาเลย โอ้ โอ้ยบ่มีปลา โอ้ไม่ <laughs> ขึ้นมานำเลย <laughs> เออ ดึงขึ้นมานำเลยไหมก็ได้ โอ้ปลาตองหนึ่งบ่อน บ่อนบวก ตองหรือปลาขาว อ้าวปลาตองเนาะ บ่อนน้ำขา อืม เดี๋ยว